เปลี่ยนไฟล์ JPEG ให้เป็น Vector ได้ง่ายๆ ด้วย Adobe Illustrator ค่ะ เริ่มจาก Import รูปเข้าไปใน Adobe illustrator หลังจากนั้นมาที่คำสั่งนี้เลยค่ะ
เตอร์
Image Trace รูปนี้มีรายละเอียดค่อนข้างซับซ้อนนะคะ
สำหรับ
เดี๋ยวหวานจะเลือกใช้เป็น High Fidelity ก็กด Expand ได้เลยค่ะ รูปของเราตอนนี้ก็กลายเป็นรูป Vector แล้วค่ะ แต่การทำแบบนี้เนี่ยนะคะ อาจจะได้ไฟล์ Vector ที่ไม่เนียนเท่าไหร่ถ้าไฟล์
ซึ่ง
JPEG มีความซับซ้อนหวานก็จะแนะนำให้คุณใช้เครื่องมือ Pen Tool Draft รูปเพื่อให้เก็บรายละเอียดของรูปให้ได้มากที่สุดค่ะ
รับ
แต่ถ้าทำเองแล้วยากหรืออยากให้ผู้เชี่ยวชาญช่วย ใน Fastwork มีฟรีแลนซ์ให้เลือกหลากหลายมากค่ะ เว็บ Fastwork เป็นศูนย์รวมของฟรีแลนซ์มืออาชีพกว่า 150,000 ที่คุณสามารถที่จะไปสมัครเพื่อหางานหรือจ้างงานก็ได้
คน
ซึ่งในหมวดออกแบบกราฟิกเนี่ยก็มีบริการหลายอย่างเลยค่ะออกแบบโลโก้
ได้ ค่ะ
packaging
โบชัวเรียก
นามบัตรเรียกได้ว่าอยากออกแบบอะไรฟรีแลนซ์หลายแนวให้คุณเลือกจ้างงานได้เลยค่ะ
ก็มี และ
พิเศษมากๆสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่มี
หวัน
Code ส่วนลดมาแจกค่ะแค่คุณพิมพ์
แค่
Code CHUBBIE10 รับส่วนลดไปเลย
ก็
10%ไม่มีขั้นต่ำสูงสุดถึง
ลด
10,000 บาทสำหรับลูกค้าใหม่ที่ใช้งานครั้งแรกนะคะ